ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi ครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็คือจะเป็นคลิปสบายๆนะ เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตอนนี้นะ ที่นิวซีแลนด์เกาะใต้นะคะ อากาศเริ่มหนาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ อีกสักพักหนึ่งอาจจะได้โชว์เพื่อนๆนะคะ ความเหลืองทองนะ ส่วนวันนี้คลิปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็คือ เดี๋ยวเราจะพาไปเดิน จะเรียกง่ายๆว่าแบบคล้ายๆ ป่าเบาๆนะคะ trekking เบาๆ ดูซิว่าในหนึ่งวันถ้าเราไม่มีเงินเลยเนี่ย เราสามารถอิ่มท้องได้ไหมในการเดินป่าเล่นที่นิวซีแลนด์นะคะ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วค่ะ ไปชมความสวยงามกันเลย แล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราอยู่ริมถนนเลยนะ แล้วริมถนนเนี่ยแหละ อุ้ยตาเล็กตาน้อยพี่ก้อย นี่ และนี่ค่ะจะให้ดูว่า birch bolete แถวนี้นะ ลำต้นใหญ่เหมือน เหมือน porcini เลย ไหนแสง ดูสิคะ เห็นไหม ลำต้นใหญ่เหมือนแบบเหมือน porcini เลยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง ขออภัยถ้าได้ยินเสียงรถดังไปหน่อยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเราอยู่ริมถนนเลย ได้สองดอกแล้วจ้า
ใช่ใช่
ไหนไหนดงเห็ดน้ำหมาก <gasps> พี่ก้อย เมื่อกี้ที่หนูเห็นน่ะ หนูเห็นอย่างนี้เหรอมั้ง น้ำหมากใช่ไหม นี่ค่ะ พี่ก้อยบอกว่าเรียกว่าเห็ดน้ำหมากนะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใต้ดอกเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความแน่ใจเราจะไปถาม expert อีกทีนึง นี่ สวยด้วยนี่ แต่ ตรงนี้เขาก็เปราะๆนะ ไปต่อไปต่อ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาเจอแล้วนะคะพอปุ้ยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเรื่อง Slippery Jack หรือเห็ดผึ้งเนยนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเจอแล้วแต่ว่าปีนี้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ ปีที่แล้วที่ปุ้ยเจอเยอะๆคือช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะ Slippery Jack ก้านเขาจะเรียวๆแบบนี้นะ แล้วก็ที่เรียกว่า Slippery Jack มัน slippery มากเลยค่ะ
หัวลื่น
ปุ้ยเก็บให้ดูดอกเดียวนะ
เออดูดี
It's so beautiful here. สวยมาก เนี่ยค่ะชีวิตในนิวซีแลนด์สำหรับคนไม่มีงานทำ เอ้ย ไม่ใช่ ทำงานนะคะ ปุ้ยทำงานนะ แต่ปุ้ยทำเป็นพาร์ทไทม์นะคะ
หยุดแล้วก็ออกมาเดินป่า
ไว้เดี๋ยววันหนึ่งจะทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำงานของปุ้ยนะคะ ปุ้ยทำงานอะไร นะคะ โอเค เดี๋ยวไปแม่น้ำกันจ้า
ทุกคน
ฟังเสียงค่ะ ไม่รู้จะได้ยินไหม นี่เหมือนเหมือนแบบ น่าจะเป็นลำธารนะคะ นี่ มีน้ำตกน้อยๆด้วย แล้วระหว่างที่เดินมาเราก็เจอเห็ดอีกหนึ่งอย่างค่ะ ลักษณะมันคล้ายๆหางนกอะนะคะ เขาจะเรียกว่า turkey tail แต่มันใช่ใช่ไหมพี่ก้อย มันคล้ายอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่สวยมากเลยค่ะ ที่นิวซีแลนด์น่ะนะคะ ก็จะมี trail ไว้ให้คนน่ะเดินเล่นเยอะมากเลย เป็น trail ธรรมชาตินะคะ ก็คือแบบเดินลุยไปในป่า แล้วก็มีทางเดินอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้ดูพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ ที่ขึ้นตามโขดหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ด ก็ขึ้นอยู่กับฤดูนะ แล้วดูดิ นี่
กินได้พี่
นี่เพื่อนๆดู นี่นะคะก็ขึ้นตามธรรมชาติตรงนี้เรียกว่า rose hip
มันเป็นดอกของกุหลาบป่า
อ๋อ พี่ก้อยบอกว่ากินเข้าไปจะรสชาติคล้ายมะขามเปียก
มัน มันคือเมล็ด ใช่แต่ว่าเม็ดเยอะมาก ลองชิมเนี่ยมันเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม อ่ะ
ต้องลูกนิ่มๆ
อ่ะ เดี๋ยวปุ้ยลองชิม ถ้า ถ้าตายก็คืออันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอคลิปปุ้ยแล้วก็หลังจากที่ปุ้ยกิน กินโรสซีเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ให้เลือกลูกนิ่มๆ นี่นะ นี่นะ ลักษณะก็จะเป็นงี้ นี่นะคะ rose hip
แต่มันดีต่อ skin ไงมัน
อืม อันนี้แหละค่ะที่เขาไปทำสารสกัด rose hip นะคะ ที่ไปบำรุงผิวพรรณนะ เอ๊ะ หรือว่าจะเก็บไปกินดีนะ
มันกินก็ได้ไงเปรี้ยวรสชาติมันได้
อืม มันแบบ คือพี่ก้อยมั่นใจว่ามันกินได้ เพราะว่าเขาเห็นนกมากินนะคะ
กินมาแล้ว กินเป็นปีแล้วด้วย
แล้วเขาก็ อ๋อ พี่ก้อยกินเป็นปีแล้วนะ แล้วเก็บยังไงเนี่ย มันจะไปเลอะถุงไหมเนี่ย นี่นะคะ เราเก็บ rose hip แต่ว่าถุง <laughs> ถุงใหญ่แบบใส่บานนี่ได้อะ บ้า ไม่เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่กำมือนั่นแหละ ดูดเล่นเวลาเดิน นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเดินไปก็กินเล่นๆไปเรื่อยๆเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงดงแบล็คเบอร์รี่อีกแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยแบล็คเบอร์รี่ก็จะขึ้นตามป่าทุกที่เลยนะคะ คือคล้ายๆแบบวัชพืชเลยอะค่ะ แต่นี่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะสุกทัน ก่อนที่จะไปหน้าหนาวหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาจะขึ้นแค่หน้าร้อน มีลูกสุกอีกลูกนึงตรงนู้นนะ แต่ไม่เป็นไร เก็บเท่านี้พอ ไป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 ต่อ เนี่ยค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะว่านิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีเงินเนี่ย ก็อิ่มได้นะคะ ก็คือเดินเข้าป่ามานะ พี่ก้อยบอกว่าตรงนี้เมื่อก่อนมีลูกพลัมนะคะ สีเหลืองสีแดงพรึบพรับไปหมดเลยค่ะ แต่คนมักจะกินไม่ทันหรอกเพราะว่า นกจะกินหมดก่อนค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาน่าจะประมาณสองกิโลแล้วนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะพี่ก้อยบอกว่า เป็นจุดที่อยากจะนำเสนอเลย ดู ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ มีความแบบ jungle มากอะดูดิ อู้ อืม ถ้าน้ำเยอะกว่านี้คงจะสวยมากเลย นี่ค่ะ เราเดินข้ามแม่น้ำนะ เราเปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยแล้วก็ลุยได้จ้า ดูความใสของน้ำนะคะเพื่อนๆ ใสแจ๋วเลย ดู ไหนดูซิมีปลาไหม โอ้โห แล้วนี่นะคะ ของกินจากธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างนะคะ มันคือผักบุ้งนิวซีแลนด์ค่ะ มันกินสดได้ไหมพี่ก้อย
กินได้ แต่มันจะเฝื่อนกว่าผักบุ้งไทยเราหน่อยนึงแต่คือกินกับส้มตำได้เลย
อ๋อ อุ้ย เนี่ยค่ะ พอเราเด็ดนะ เขาก็มีความเป็นปล้องๆค่ะ เหมือนจะแบบเปราะเปราะเปราะนะคะ นี่นี่
คือรสชาติผักบุ้งเลยแหละ
รสชาติผักบุ้งเลยพี่ก้อยบอก
ก็คือรสชาติคือกันกับผักบุ้ง เอามาใส่ต้มจืด
นี่ผักบุ้งผักบุ้งจ้า
ต้มกับ
และนี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินเลาะออกมาเพื่อที่จะไปที่จอดรถนะคะ แล้วเราก็มาเจอกับเห็ดชนิดนี้ค่ะ เรียกว่า Candy Cap นะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ก้อยบอกว่า texture เขาจะคล้ายๆกับเห็ดเข็มทองเลยนะ แล้วดูข้างในนั้นค่ะ ว้าว ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยว เนี่ย เราคือต้องปีนรั้ว ลวดหนามนะคะ เดี๋ยวหาทางไปก่อน พี่ก้อยมันมีลวดหนามว่ะ
ข้างใต้นี่ แหวกเอา แล้วก็มุดเข้าไป
แหมอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นน้องหมา มันเหลือทางเนี้ยค่ะ ที่จะเข้าได้ คุ้มไหมนะ เดี๋ยวลองดู
ฮันนี่มา
เข้ามาด้วยกันมา โอ้โห นี่คือเบื้องหลังนะคะ ชีวิตผู้เก็บเห็ด คงนอนนะคะ ต้องนอนเก็บ
ก็ถ้าเข้าไปแล้วนะ เก็บมาให้หมด
พี่ก้อยมันมันเหมือนเป็นลาปะ
ต้องดูใกล้ๆพี่มองไม่เห็น
มันเป็นขาวๆ โทษนะคะ โอ้โห โห ดูดอกนี้
หมาเดินทีหลัง
เดี๋ยว เนี่ยค่ะเบื้องหลัง
อะไร
นี่คือเบื้องหลังการเก็บแหมอยากจะถ่ายกลับไปโธ
โอ๊ย
่
มันตะกุยหลัง
กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบานนี่ขี่คอพี่ก้อยอยู่ค่ะ ก็อยากจะให้เห็นภาพแต่ เดี๋ยวรีบเก็บลูกเดี๋ยวรีบเก็บนะ
สุดยอดเลยทุ่มเท เอ้ย
นี
โอ่้ยเต็มมือเลย
candy cap ป่ะมุดกลับโอ้ย โอ้ พี่ก้อยออกได้ไหม กลิ่น หอมอ่ะ
เขาบอกว่ากลิ่นมันจะคล้าย maple syrup
อืมหอมหอมหอมได้แล้วป่ะ
ฝรั่งเขาเอาไปทำคุกกี้ด้วยนะตัวเอง
เหรอ
เออเขาเอาไปใส่ในคุกกี้
นี่เราโผล่กลับมาแล้ว Rugby Field แล้วพี่ก้อยยังจะพาไปต่ออีกนะคะน่ะ ไปไปต่อแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆของฟรีอีกหนึ่งอย่าง โอ้โห ลวงเต็มเลยพี่ก้อย เพื่อนๆแอปเปิ้ล นี่ แอปเปิ้ลนะคะ ไม่รู้จะได้เก็บจากต้นไหมนะคะแต่เดี๋ยวนี้นะที่ร่วงๆนี่คือแบบเยอะมากเลยนี่แล้วก็เมื่อกี้พี่ก้อยนะคะไปเก็บผักชีลาวนะคะ
ยาว
ผักชีนิวซีแลนด์แล้วกัน ผักชีลาวนิวซีแลนด์
คือ มันคือกันอยู่
ใช่นะคะนี่เมื่อกี้เก็บจาก ริมทางทางนี้เลยนะ
เยอะแยะ
คือเพื่อนๆ คือเสียดายมากค่ะ มันไม่มีคนมาเก็บอะนะคะ นี่เมื่อกี้ปุ้ยกัดกินไปแล้วนะกรอบดีแต่ไอ้ที่ตกที่พื้นเนี่ยมันเริ่มแบบ เป็นเนื้อทรายนะปุ้ยไม่ชอบเนื้อทราย นี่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  ก็ยังพอมีให้เก็บนะเออนะนี่นะ เก็บ สามลูกนี้ โอ้ย หนึ่ง ลูกนี้ยังเล็กอยู่เลยอ่ะไหนลองกินดิ อืม กรอบมาก รสชาติดีค่ะ นี่ โอ้ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่สวยด้วย โอ้ยอันนั้นไม่ถึงอ่ะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้เป็นต้นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะเห็นความเหลืองอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วปุ้ยก็โชว์แล้วว่าช่วงเนี้ยมันมีอะไรให้เราเก็บกินได้บ้างเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มีเงินติดตัวเลยเนี่ย ในหนึ่งวันถ้าเราเข้าไปเดินป่าเนี่ย เราจะมีอะไรกลับมากินได้บ้างเนาะโอเคค่ะหวังว่าจะชอบ ชื่นชมกับธรรมชาติที่ปุ้ยพาไปดูในวันนี้นะคะ ถ้าไงช่วยกดไลค์กดแชร์ที่แน่ๆเลยช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ